3 2 สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ชวนสนทนานะครับ รายการที่เราจะชวนคุณสนทนาในประเด็นที่เกี่ยวกับเชียงรายบ้านเราเนี่ยแหละครับ วันนี้อยากจะพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศกับความหลากหลายของอาหารความหลากหลายทางชีวภาพที่เปลี่ยนไปนะครับ ตั้งแต่เรามีน้ำท่วมหรือแม้แต่แม่น้ำโขงที่แปรผัน ไม่เป็นไปตามฤดูกาลลองสังเกตกันไหมครับว่าจำนวนปลาจำนวนอาหาร
วันนี้ปี้จะกลับค่ำหน่อยเน่อ
จำนวนข้าวปลาที่อยู่ใน
เดี๋ยวจะเตรียมข้าวแลงไว้ฮื้อ
ตลาดในเชียงรายนั้น
เจ้าเจ้า
ก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากนะครับ อาจจะไม่ใช่เพียงแค่ข้าวปลาอาหารเท่านั้นนะครับ ยังมีเรื่องของกาแฟชาหรือแม้แต่ฮอปที่เอาไว้ทำเบียร์ก็หายไปเช่นกันนะครับ เชียงรายสนทนาไปนั่งพูดคุยกับพี่เอกแล้วก็พี่โตนะครับ พี่เอกเนี่ยเป็นคนทำเรื่องฮอป
น้องไปโรงเรียนกันเนอะปี
ไปดีมาดีเน่
ในจังหวัดเชียงรายของเรา
อ
ฮอปมาทำเบียร์ฮอปเนี่ยเรียกว่า
เจ้า
ตายกัน เป็นจำนวนมากเลย เพราะว่าอากาศมันร้อนจัดมากๆนะครับ และพอไปคุยกับพี่โตสวรรค์บนดินครับ สิ่งที่เราได้มาก็คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันก็คือว่าพี่โตบอกว่าชาเนี่ยต้นชาที่มีมาอย่างยาวนานเป็นร้อยปีเนี่ยมันมาเพิ่งมาตายในปีนี้นะครับ ในปี 2567 สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เกิดปรากฏการณ์นะครับ ไม่ว่า
ฮัลโหลว่าจะได้มึง
มึง กูฝากซื้อกาแฟเค็มกะอี้
เอาหวานน้อยหรือหวานปกติอะ
หวานปกติเด้อ
โอเคเดี๋ยวแวะซื้อให้
เออเออ ฮู้แล้ว
พี่คะกาแฟเย็นหวานปกติ2แก้วค่ะ
พี่เพิ่งเปิดอะครับรออีกสัก15 นาทีได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
60 บาทครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับผมครับ
งั้นเดี๋ยวหนูไปรอข้างนอกนะคะ
ได้ครับผม
เธอ พอจะมีสายชาร์จแบตให้ยืมไหม
หัวแบบไหนอะพี่
โหแบบเนี้ยครับ
มีรอแป๊บนึงนะคะ
ชอบกินกาแฟเหรอ
ค่ะแล้วพี่อะชอบกินเหรอ
ใช่ แต่เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงไม่มีให้กินแล้วแหละ
เอาอะไรมาพูดพี่กาแฟมีเยอะจะตายเคยเข้าเซเว่นปะไม่เคยหมดเลยนะ
รู้จักโลกรวนไหม
ก็เคยได้ยินนะพี่แล้วมันเกี่ยวกันยังไงอะอย่างมากก็แค่ร้อนขึ้นแต่ถ้าเราร้อนแล้วก็เปิดแอร์ก็หายร้อนแล้ว
แต่ว่าถ้าโลกร้อนอ่ะ กาแฟเราก็ไม่มีให้กินแล้วนะ
โหใจเย็นดิพี่อะไรมันจะขนาดนั้นนะ
ไม่เชื่อเหรอ
ไม่ใช่ไม่เชื่อแต่มันก็ยังไม่เคยเจอไง
งั้นไปดูกับตาไหม
เป็นออฟนะ ถ้าสถานการณ์ตอนนี้จะอยู่ในประเทศไทยมันคงบ่นว่าประเทศนี้ทำไมมันร้อนเหลือเกิน ผลลัพธ์ก็คือตายเรียบครับ เหมือนกับว่ามันช็อกเลย
ต้นหนึ่งอะฮะที่เป็นต้นใหญ่ๆเป็นคนโอบครับมันมีแมลงเข้าไปกัดกินทางที่ก่อนหน้านี้เป็นร้อยร้อยปีที่มันอยู่หลายร้อยปีผ่านมาแล้วมันก็ไม่ตายแต่มาตายเอาตอนเนี้ย
นั่นดูเสียนั่นคือสวนกาแฟทั้งหมดเลยนะที่อยู่ตรงเนี้ย แต่หลังจากที่ ตอนนี้โลกเรามันร้อน มันโลกแบบโลกเดือดมากก็ทำให้กาแฟเนี่ยมีผลกระทบต่อกาแฟเยอะเหมือนกันเพราะว่ามันมีแมงเข้ามาพอแมงเข้าไปไปเจาะ ต้นกาแฟพอต้นกาแฟเจาะมาเนี่ยมันจะทำให้ต้นเหี่ยวแล้วผลผลิตที่ออกมาก็น้อยลงไปเรื่อยๆมันไม่เพียงพอต่อการทำกิจกรรมทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวด้วย
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอคะ ป่ามันก็ยังดูเหมือนเดิมเลย
งั้นอยากลองลงไปดูไหมล่ะ
แค่ฟันไฟกันนี่
ทรายวันนี้ปี้ฟั่ง เอาข้าวในเว็บไปกิ๋นได้เลยนะเจ้า
ฮัลโหลมึง
มึง กาแฟอย่างเก่านะวันเนี่ย
ได้ได้เดี๋ยวแวะซื้อฮึ
วันนี้กินอะไรดีครับ กาแฟเหมือนเดิมไหม
นี่นายมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
เราก็อยู่นี่นานแล้วนะ ว่าแต่ วันนี้จะสั่งอะไรกินไหม
ไม่สั่ง เดี๋ยวกินอะไรก็ส่งผลกระทบต่อโลกไปหมด
เดี๋ยว ที่เธอไม่เชื่อว่าโลกร้อนไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่เชื่อนะสิ เมื่อเช้าฉันยังมีข้าวกินอยู่เลย สะดวกจะตาย
ประเทศไทยเขามีคำสุภาษิตว่ายังไงนะ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวใช่ไหม
ก็ใช่นะสิ ก็ประเทศฉันน่ะอุดมสมบูรณ์ไง
งั้นไปดูกันไหมว่าอุดมสมบูรณ์จริงหรือเปล่า
แม่น้ำโขงก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆก็โดยเฉพาะสำคัญก็คือมีอยู่3เราเห็นอยู่3ประการด้วยกันก็คือ1สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ ผมใช้คำว่าฤดูกาลของแม่น้ำโขงไม่เหมือนเดิมแล้ว การขึ้นลงของน้ำไม่ปกติแล้วแม่น้ำโขงนี่ชัดเจนทุกๆปีตลอดเวลานะครับขึ้นลงไม่ปกติเพราะมันถูกควบคุมด้วยเขื่อนข้างบนนี่เราต้องยอมรับกัน และอันที่3เป็นเรื่องที่อันตรายมากที่นักวิชาการก็พูดถึงแล้วก็คนท้องถิ่นก็มองเห็นก็คือการหายไปของตะกอน
ว่าจะได้ก็ติถามว่าปลาในน้ำโขงลดลงหรือเปล่ามันก็แน่นอนว่ามันลดลงแน่นอนทั้งจำนวนแล้วก็ทั้งชนิดของมันบางชนิดก็หาบ่ปะแล้วมาเดียวนี่นะ
แล้วเราจะฮู้ได้จะใดเจ้า ว่าป่ามันหายไปแต๊ๆ
นั่นสินะ งั้นลองลงไปดูเองไหม